สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.4 ในหน้าที่ 167 นะคะ ก็จะเป็นข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 เนี่ยบอกให้เราทำอะไรเอ่ย บอกให้เรานะคะ ขีดเส้นโยงคำสัมผัสของกาบยานี 11 ให้ตรงตามลักษณะบังคับ ทีนี้เขามีตัวอย่างมาให้ค่ะ ไม่ต้องกังวลว่ากาบยานี 11 เป็นยังไง กาบยานี 11 ทำไมถึงเรียก 11 เพราะว่าวรรคข้างหน้าวรรคคือตรงนี้วรรคข้างหน้าเนี่ยมี 5 คำวรรคข้างหลังมี 6 คำ หน้า 5 หลัง 6 รวมกันเป็น 11 พอดี เขาก็เลยเรียกว่ากาบยานี 11 นะคะ และลักษณะบังคับของกาบยานี 11 ค่ะ มีอยู่ว่าคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 ต่อไปคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 แบบนี้นึกออกไหมคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีสัมผัสระหว่างบทนั่นก็คือคำสุดท้ายของวรรคสุดท้ายนี่แหละ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทถัดไป นะคะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไฮไลท์ต่างสีไว้เผื่อจะดูออกนะคะอภัยกับใสอย่างนี้เห็นไหมสระไอเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็สีกับลีแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของการสัมผัสกันใช่ไหมสระอีสระอีนะคะ หรือ จะเป็นคำว่าน้อยกับคำว่าลอยสระออยสระออยใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย โอเค ทุกคนเนาะ น่าจะเข้าใจ ทีนี้เขาให้เราขีดเส้นโยงเหมือนที่เขาขีดนะคะ ตืดๆแบบเนี้ย ทีนี้เรามาดูกัน เอาบทแรกก่อน ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่องฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร มาจากบทนกเอ๋ยนกน้อยๆใช่ไหมคะ ทีนี้มา เราจะโยงยังไงกับยังไง เดี๋ยวจะแบ่งต่างกัน นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะขอเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ สีส้มนั่นหมายถึงตัวนี้กับตัวนี้นะ แล้วก็จะโยงตามสีที่เราตืดๆไว้เมื่อกี้นะคะ ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่องคำสุดท้ายค่ะ โยงไปหาท่องกับทองสัมผัสกัน โอเคไหมคะ ท่องกับทองสัมผัสกันเนาะ ต่อไปนะคะ ฟ้าสีทองอันสดใส ทีนี้เปลี่ยนมาเป็นสีฟ้านะคะ คำที่เขาสีเขียว ไม่ใช่คำสีฟ้า สีเขียวนะ คำที่เขาจะสัมผัสกันก็คือคำว่าใส เอาคำแรกก่อน ใสตรงนี้นะคะ ไปสัมผัสกับอะไรอะใสมาสัมผัสกับบอกแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ก็คือคำว่าใจ เห็นไหมคะ สระไอ สระไอเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ ต่อไปมีสัมผัสระหว่างบทสีฟ้านะ ก็คือจะเป็นทานค่ะ ลำธารกับสำราญ ทานกับรานสัมผัสกันอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ไปดูบทที่ 2 ผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสารสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ ทีนี้ยังไงนะ คำสุดท้ายของวรรคแรกก็คือคำว่าโรคค่ะ โรคโยงขึ้นไป สัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 คือคำว่าโชค อย่างนี้ ต่อไปค่ะสีเขียว คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ก็คือคำว่าราน ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เขาส่งสัมผัสระหว่างบทมาละ ก็รานก็เชื่อมต่อนะคะ ไม่ต้องตัดทิ้งอะไรทั้งสิ้นนะ ไปสัมผัสกับคำว่าสารค่ะ ในคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิม สัมผัสระหว่างบท นี่คำว่าใจกับคำว่า ไทยค่ะโอเคไหมแล้วก็คำต่อไปคราวนี้คำสุดท้ายของวรรคที่1เดี๋ยวไปดูก่อนเขาบอกว่าคนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทยสิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทนใช่ไหมคะโอเคอ่านเรียบร้อยคำว่าป่าค่ะสัมผัสกับคำว่าอะไรสาไม่ป่ากับป่านะคะเพราะต้องเป็นคำที่3นะต่อไปค่ะเหมือนเดิม ตึ๊บเอาคำที่สุดท้ายคำสุดท้ายคำที่6ใช่ไหมของวรรคที่2มาสัมผัสกับคำว่าใจเห็นไหมสระไอเหมือนเดิมนะคะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆส่วนคำว่าแทนเนี่ยเขาก็จะไปสัมผัสกับคำต่อไปนะถ้ามันมีบทต่อไปเขาก็จะส่งสัมผัสระหว่างบทแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะโอเคเราจะโยงได้แบบนี้แต่ทุกคนใช้สี อย่างเดียวนะคะสีเดียวโยงนะไม่ต้องเปลี่ยนสีมากก็ได้อันนี้พี่เปลี่ยนสีเพราะว่าให้เห็นชัดเจนว่าใครกับใครนะต่อไปนะคะอันที่4ค่ะ ขีดเส้นใต้คำสัมผัสของกลอน8ทีนี้กลอน8เนี่ยเขาจะมีประมาณ 7-9 คำใน1วรรคถูกไหมคะนั่นแหละเขาให้ขีดเส้นโยงนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้คำที่มันสัมผัสด้วยว่าคำไหนไปสัมผัสกับคำไหนดูอย่างเช่นตัวอย่างค่ะตัวอย่างมีอยู่ว่าตรงนี้ใช่ไหมคือดินน้ำลมไฟในพิภพแล้วเขาก็ขีดเส้นใต้คำว่าภพ ลักษณะสัมผัสบังคับของกลอน8เนี่ยจะคล้ายๆกับกาบยานี11ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1คือคำว่าภพใช่ไหมไปสัมผัสกับคำที่3หรือคำที่5ค่ะอย่างเช่นอันนี้เขาสัมผัสกับคำที่5โอเคไหมโอเคนะคะเขาสัมผัสได้ทั้งคำที่3แล้วก็คำที่5นะแต่ส่วนมากนิยมคือคำที่3ค่ะแต่อันนี้ถามว่าสัมผัสคำที่5ได้ไหมได้อะคำที่5นับยังไงคะพี่นี่ไงมนุษย์สัตว์ใช่ไหมคะมนุษย์นับ2 3เป็นสัตว์ศัพท์มันไม่สัมผัสแต่เขามาส่งสัมผัสคำที่5คือคำว่าศพกับภพอย่างนี้นะคะโอเคทีนี้ได้ละ1อันต่อไปอันที่2ค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่2เหมือนเดิมเลยไหมคำว่าสันค่ะสระอันใช่ไหมจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3อย่างเงี้ยสีม่วงแล้วทีนี้เขาก็จะคำสุดท้ายของวรรคที่3เมื่อกี้มาสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4ด้วย อย่างนี้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าสันคำว่าคันแล้วก็คำว่ากันเขาสัมผัสกันอยู่เห็นไหมสระอันเหมือนกันสันคันกันแบบนี้ค่ะ อันนี้คือการสัมผัสแล้วส่วนของสัมผัสระหว่างบทเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกประการหมายความว่าอะไรอ่ะหมายความว่าเขาก็จะเป็นคำสุดท้ายของบทอะค่ะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไปนะนี่อันนี้เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้เราไปดูกันเดี๋ยวเราไปขีดเส้นใต้กันเนาะอันนี้ขอใช้เป็นสีแดงทั้งหมดเลยแล้วกันนะคะจะได้เห็นชัดเจนบทที่เขาให้มาตรงนี้เขาบอกว่าการทำลายธรรมชาตินั้นเกิดโทษธรณีพิโรธแผ่นดินไหวใช่ไหมอ่ะเป็นคำว่าอะไรคะคำสุดท้ายไงอันแรกไม่ต้องคิดมากนะคะเป็นคำสุดท้ายขีดตรงคำว่าโทษไปสัมผัสกับคำว่าอะไรธรณีไม่ใช่เพราะว่าคำที่3เป็นนีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นคำที่5ค่ะก็คือโรด แบบนี้โยงหากันปึ้งต่อไปค่ะไหวสระไอ คำสุดท้ายมาสัมผัสกับคำสุดท้ายพี่คะภัยกับไหวมันคนละสระมันออกเสียงไอเหมือนกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติถ้ามันเป็นคำว่าพายแบบเนี้ยอันนี้สัมผัสไม่ได้เพราะมันเป็นสระอายอยักษ์ใช่ไหมคะมันเป็นเสียงสั้นเอ้ยมันเป็นเสียงยาวนะสระอาเขาเอาคำที่มันเป็นเสียงสั้นนะคะคือคำว่าไหวกับคำว่าภัยทีนี้หมดยังไม่หมดเพราะว่าคำว่าภัยมันไปโยงกับคำไหนได้อีกคะ มันไปโยงกับคำว่าไฟได้อีกใช่ไหมภัยกับไฟค่ะทีนี้สัมผัสระหว่างบทขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้านิดนึงนะคะสีฟ้าก็คือคำว่าแรงค่ะแรงคนแรงสัมผัสกับอะไรสัมผัสกับแถลงตรงนี้นะโยงหากันเลยค่ะปึ๊บแบบนี้สัมผัสระหว่างบทเนาะต่อไปนะคะ เหมือนอันนี้จะกินที่ไปสักเล็กน้อยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนนิดนึงนะคะปึ๊บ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 คำเดิมแต่ว่ากินพื้นที่ให้น้อยลงต่อไปค่ะบทสุดท้ายด้วยเหตุนี้ชีวิตคือธรรมชาติเอื้ออำนวยอำนาจดังแถลงเป็นกฎเกณฑ์ธรรมดามาแสดงวงจรแห่งครรลองของโลกเรานะคะ ยังไงคะพี่มาดูตรงนี้ใช่ไหมชาติค่ะคำสุดท้ายของวรรคนี้คือชาติชาติกับอะไรนาฏค่ะอำนาจใช่ไหมนี่เจอแล้วคำที่มันสัมผัสกันแล้วก็โยงไปหากันค่ะอะไรอีกแหลงเหมือนเดิม มันต้องมีสัมผัสในบทใช่ไหมคะแหลงไปสัมผัสกับอะไรเอ่ย ไปสัมผัสกับแสดงค่ะก็คือสัมผัสกับคำว่าแดงนะแหลงกับแดงแล้วก็อะไรอีกแห่งค่ะอีกคำหนึ่งที่เขาจะสัมผัสกันนี่โยงมาแบบนี้นะคะส่วนคำว่าเราเขาก็อาจจะไปสัมผัสกับคำต่อไปเช่นเดียวกันโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทีนี้อีกข้อหนึ่งละกันขอแถมให้ตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องกลอนเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นกาบยานี11ค่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเรียงบทร้อยกองเหล่านี้ให้ถูกต้องเรียงเสร็จแล้วมาใส่บรรทัดตรงนี้นะคะ1 2 3 4แบบนี้เนาะดูข้อที่1เขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้มาว่าคนไทยเป็นพี่น้องอันนี้ยังไม่ได้เรียงแต่เราต้องเอามาเรียงเนาะวรรคแรกคนไทยเป็นพี่น้องวรรคที่2ชาติไทยคงเอกราชค่ะรักปองรองสามัคคีมิมีชาติใดครอบครองจะเห็นว่ามันมีสระอองสระอองสระอองอันนี้คือวิธีการสังเกตแต่จะเห็นว่ามันมีอันนึงที่มันแบบชาติไทยคงเอกราช เอาอะไรดีเอาอะไรขึ้นก่อนคะเอาชาติไทยเป็นเอกราชคงเอกราชเนี่ยแหละขึ้นก่อนนะคะง่ายกว่าเนาะ โอเคมาเขียนตรงนี้ใช่ไหมคะชาติไทยค่ะ อันนี้จะเป็นลำดับที่1เนาะทุกคนไปเขียนเองเลยก็ได้นะคะเผื่ออ่านไม่ออกนะชาติไทยคง เอกราชนะคะแบบนี้แล้วยังไงต่อครับพี่ราชใช่ไหมลงสระอาต่อไปค่ะอันที่2คือนี้มิมีชาติใดครอบครองอันนี้พี่เขียนให้เฉยๆทุกคนอย่าลืมไปเขียนเองนะคะมิมีชาติใด มิมีชาติใดครอบ ครองนะเรียงตามนี้ต่อไปค่ะสระอองแล้วคนไทยเป็นพี่น้อง คนไทยนี่อันที่3นะคะ คนไทยเป็นอะไรนะ เป็นพี่น้องนะคะ สุดท้ายค่ะ รักปองดองสามัคคีแบบนี้เห็นไหมโอเคนะคะ ก็เอามาใส่ตรงนี้รักปองดองสามัคคีอะไรก็ว่าไปเขียนด้วยนะคะ ต่อไปอันที่2ค่ะ ตรงนี้เพลงไทยแสนไพเราะ อ่ะแล้วก็อันที่2ใช่ไหมพร่องอ่ะพร้องไม่ใช่พร่อง พร้องถ้อยร้อยวจี ฟังเสนาะเพราะเหลือที่แสนฤดีหาใดปานถามว่าเรียงยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จะเห็นว่าลงตรงนี้เราะจีที่ปานเอาอะไรขึ้นก่อนคะพี่ เอาเพลงไทยแสนไพเราะก่อนนะคะลำดับที่1เนาะก็จะได้ว่าเพลงไทยแสนไพเราะลงสระอต่อไปเอาสระอมาใส่ค่ะ ฟังเสนาะเพราะเหลือที่ใช่ไหม พร่องท้อยพร้องไม่ใช่พร่องพร้องถ้อยร้อยวจีค่ะพร้องเอามาอันที่3นะพร้องถ้อยร้อยวจีรื่นฤดีหาใดปานแบบนี้เรียงให้แล้วทุกคนเขียนตามลำดับนี้นะคะ ลงในตรงนี้เลย1 2 3 4แบบนี้นะคะโอเค ทีนี้ส่วนที่เหลืออีก2ข้อสุดท้ายไว้เจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย